นะคะว่าคนร้ายก่อเหตุข่มขืนหญิงชราที่จังหวัดนครปฐมเป็นคนเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุข่มขืนหญิงชราก่อนหน้านี้อีกเก้าคดีค่ะโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งรางวัลนำจับ สองแสน บาทพร้อมกับส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่สี่จังหวัดตามล่าตัวคนร้าย พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงชราอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีในจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาตรงกับ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงชราก่อนหน้านี้อีกเก้าคดี ทำให้จนถึงขณะนี้นะคะคนร้ายรายนี้ก่อเหตุข่มขืนต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้ว สิบ คดีค่ะ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งรางวัลนำจับ สองแสน บาทสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การจับกุมโดยสามารถแจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการติดตามตัวคนร้ายนะคะตำรวจได้กระจายกำลังลงพื้นที่เป้าหมาย สี่ จังหวัดคือราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม เนื่องจากเป็นพื้นที่ซึ่งคนร้ายเคยก่อเหตุและเชื่อว่าคนร้ายรู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้ที่ตำรวจควบคุมตัวมาสอบปากคำและตรวจ ดี เอ็น เอ ยังไม่พบว่าเป็นคนร้ายซึ่งตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายตัวจริงมาดำเนินคดีโดยเร็วเนื่องจากถือว่าเป็นคดีอุกชะกันที่สำคัญคนร้ายรายนี้นะคะก็ยังเป็นผู้ป่วยโรคกามวิตถารซึ่งพร้อมจะก่อเหตุได้ทุกเมื่อ